ที่นี่คือโครงการ Warehouse หรือโครงการโกดังให้เช่า ที่ลูกค้าสามารถ customize ได้เลยนะครับ ว่าอยากได้โกดังขนาดเท่าไหร่ อยากได้ที่ทำเลไหน หรือกระทั่งว่าอยากได้budget อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ เจ้าของโครงการนี้นะครับเขามีโมเดลธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยนะ ทั้งในมุมของเราเป็น partner เขา หรือว่าเราเป็นลูกค้าของเขานะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักโมเดลธุรกิจของบริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่นครับ บริษัทนี้จะมีโมเดลธุรกิจเป็นยังไงบ้าง จะน่าสนใจขนาดไหน มาครับ เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันครับ สวัสดีครับ ผมวินกูรูลิฟวิ่งนะครับ วันนี้ครับเราอยู่ที่โครงการ Happy Real Estate 7 คลองขุดนะครับ ซึ่งเป็นโครงการ Warehouse หรือโครงการโกดังให้เช่านั่นเองครับ เจ้าของโครงการนี้นะครับคือบริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่น 2006 นะฮะ ซึ่งบริษัทนี้ครับเขามีประสบการณ์การทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มามากกว่า 15 ปีนะครับ โดยระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมานี้ฮะเขามีโครงการโกดังให้เช่าในลักษณะนี้นะครับมากถึง 31 โครงการด้วยกันนะครับ ต้องบอกว่าอัตราการเติบโตเนี่ยสูงมากๆเลยครับ หลายๆ คนคงคิดนะครับว่าเฮ้ยนี่มันก็เป็นโครงการโกดังให้เช่าปกตินี่ ไม่เห็นจะมีอะไรแปลกใหม่เลย ต้องบอกงี้นะครับว่าถ้าไม่มีอะไรที่เป็นพิเศษเนี่ยผมไม่พาทุกคนมาดูหรอกนะครับ รู้ไหมครับว่าปัญหาหลักๆ ของคนที่จะหาโกดังเพื่อที่จะเช่าทำธุรกิจเนี่ยครับคืออะไรฮะเรื่องแรกเลยครับคือการที่จะหานะฮะขนาดของโกดังที่เหมาะสมกับ business scale ของเราเนี่ยมันค่อนข้างลำบากครับ และข้อที่2ครับต่อให้เราเจอขนาดที่เหมาะสมแล้วเนี่ยบางทีฮะทำเลนะครับที่เขามีให้เช่าเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ของเราก็ได้ครับ หรือเราเจอขนาดที่เหมาะสมแล้ว เจอทำเลที่เหมาะสมแล้วครับ แต่budget ก็ยังสูงเกินไปอยู่ดีครับ ดังนั้นนะครับบริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่นเขามีนวัตกรรมที่เรียกว่านวัตกรรมโกดังสั่งสร้างเพื่อให้เช่าครับ ความหมายก็ตรงตามตัวเลยครับว่าเขาจะสร้างโกดังขึ้นมาตามความต้องการของลูกค้า เพื่อปล่อยเช่าให้กับลูกค้าครับ ซึ่งในที่นี้ครับลูกค้าเนี่ยสามารถ customize ได้เลยนะว่า อยากได้โกดังที่มีขนาดเท่าไหร่นะครับเลือกให้มันเหมาะสมกับโมเดลธุรกิจของเราได้เลยครับ โดยขนาดเริ่มต้นนะครับที่จะสามารถสร้างได้เนี่ยสร้างได้ตั้งแต่ 100 ตารางเมตร ไปจนถึง 3,000 ตารางเมตรเลยนะครับ เรื่องขนาดจบไปแล้วนะครับ และอีกเรื่องที่สำคัญเหมือนกันครับ คือเรื่องทำเลที่ตั้งครับ สามารถเลือกได้เลยนะว่าอยากจะได้โกดังในทำเลไหนครับ โดยพื้นที่นะครับที่บริษัทมีให้บริการเนี่ยจะมีทั้งเขตกรุงเทพ ปริมณฑลรวมไปถึงโซน EEC ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยแทบจะครอบคลุมในทุกๆพื้นที่เลยครับ และมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมบอกไว้เมื่อครู่นี้และเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ คือบริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่นครับเขาสามารถควบคุมต้นทุนการผลิตให้อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำได้ครับ เป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับ ลองดูรอบๆตัวผมนี้นะครับ โครงสร้างต่างๆ ที่เราเห็นภายในโกดังนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเสาเป็นคานเหล็กเส้น รวมไปถึงเมทัลชีททั้งหมดเนี่ยนะครับ ถูกผลิตจากบริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่นทั้งหมดเลยครับ และนะฮะโมเดลธุรกิจนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งนะฮะโมเดลธุรกิจสำคัญของบริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่นครับคือการผลิตโครงสร้างหลักต่างๆ เหล่านี้และขายออกไปครับ ดังนั้นครับการที่เขามาเป็นต้นน้ำแบบนี้ครับเขาเป็นผู้ผลิตแบบนี้เขาจึงสามารถควบคุม cost การก่อสร้างให้อยู่ในระดับที่ต่ำได้นะครับเราก็สามารถเช่าได้ในราคาที่ถูกขึ้นด้วยครับและอีกหนึ่ง factor สำคัญนะครับที่ทำให้เขาสามารถควบคุม cost การก่อสร้างให้ไม่สูงจนเกินไปได้เนี่ยคือโมเดลการหาที่ดินเพื่อมาพัฒนาเป็นโกดังของบริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่นครับทางบริษัทนะครับเลือกใช้โมเดลการร่วมทุนกับ partner นะครับนั่นหมายความว่าบริษัทนะครับจะไปหา partner ที่มีที่ดินนะครับและร่วมกันพัฒนาเป็นโกดังขึ้นมาฮะดังนั้นหมายความว่าบริษัทไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อที่ดินมาพัฒนาครับเมื่อไม่ต้องซื้อที่ดินมาครับต้นทุนในส่วนค่าที่ดิน และค่าดอกเบี้ยที่ต้องไปกู้ธนาคารมันก็ไม่มีครับมันจึงเป็นเหตุผลนะฮะที่ทำให้ต้นทุนต่างๆของบริษัทเนี่ยต่ำมากๆครับ ประเภทธุรกิจของบริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่นครับไม่ได้มีแค่โกดังให้เช่าอย่างที่เราไปดูเมื่อครู่นี้นะครับถ้าเราแบ่งตามประเภทนะครับจะแบ่งได้เป็น 3 อย่างหลักๆครับอย่างแรกคือโกดังให้เช่าที่เราไปดูมาแล้วเมื่อครู่นี้นะครับอย่างที่2ครับคือผลิตและจำหน่ายวัสดุก่อสร้างทั้งหมดเลยนะครับและ3ครับคือจำหน่ายบ้านน็อกดาวน์นะครับและที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสำนักงานใหญ่และเป็นคลังเก็บสินค้าของบริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่นครับดังนั้นนะครับพวกโครงสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหล็กคานเสานะครับเมทัลชีตเนี่ยจะถูกผลิตและจัดเก็บไว้ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่ามีลูกค้าสั่งสร้างโกดังเพื่อที่จะเช่านะโครงสร้างหลักทั้งหมดครับจะถูกผลิตขึ้นที่นี่นะฮะและถูกยกไปประกอบที่หน้าไซต์งานอีกทีครับการทำแบบนี้ครับจะเป็นการช่วยประหยัดเวลานะครับในการก่อสร้างขึ้นเยอะมากๆถ้าเทียบกับ process การก่อสร้างแบบปกตินะครับ ผมคิดว่านะครับสิ่งที่ทำให้บริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่นเติบโตอย่างก้าวกระโดดในระยะเวลาสั้นๆได้แบบนี้เป็นเพราะกลยุทธ์ในการทำธุรกิจของเขาครับกลับมาเรื่องแรกนะครับที่ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะว่าโมเดลหลักของเขาเนี่ยคือการทำโกดังสั่งสร้างเพื่อให้เช่าดังนั้นหมายความว่าการที่เขาจะสร้างโกดังสักที่หนึ่งครับมันจะต้องมี demand มันจะต้องมีความต้องการให้เช่าก่อนเขาถึงจะไปลงทุนสร้างมันดังนั้นการทำแบบนี้ครับมันเป็นการช่วยลดความเสี่ยงมากๆทั้งในมุมของบริษัทเองและในมุมของ partner ผู้ร่วมทุนกับบริษัทด้วยนะครับดังนั้นการขึ้นโครงการแต่ละครั้งครับจะมีความเสี่ยงน้อยมากๆครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณเฉลิมนะครับประธานบริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่นนะครับกราบสวัสดีพี่เฉลิมด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คือ อย่างนี้นะครับพี่เฉลิมอยากจะรบกวนสอบถามพี่เฉลิมนะครับว่าสมมุติถ้ามีคนอยากจะมาเข้าร่วมเป็น partner กับทางบริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่นอย่างเงี้ยครับจะสามารถมาเข้าร่วมในรูปแบบไหนได้บ้างครับ
ปัจจุบันเราร่วมจอยกับ partner ใน2รูปแบบนะครับ
ครับผม
แบบแรกก็คือกรณี เจ้าของที่ดินที่มีที่ดินนะครับอยากจะใช้ที่ดินเป็นประโยชน์เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเจอภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับไม่อยากเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็มาจอยในรูปแบบการเป็นหุ้นส่วน
ครับ ครับผม ครับ
นะครับโดยรูปแบบของการลงทุนคือทาง Happy Real Estate เนี่ยนะครับจะเป็นผู้ลงทุนในที่ดินของท่านนะครับแล้วหลังจากนั้นเมื่อเราได้ค่าเช่ามาปั๊บนะครับรายได้จากค่าเช่าเรามาแบ่งกันนะครับตามสัดส่วนนะครับแล้วแต่ทำ
ครับผม ครับ ครับ
เลไหนที่สามารถเก็บค่าเช่าได้เยอะนะครับส่วนของเจ้าของที่ดินก็จะได้เยอะขึ้นนะครับ
อ่า
partner ในส่วนนี้เนี่ยเจ้าของที่ดินไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับผม ฮะ
นะครับก็จะ มีในส่วนของการ เซ็นใบอนุญาต
ครับ
นะครับก่อสร้างอะไรพวกนี้อย่างเดียวนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็รอรับเงินได้เลย
อ่าครับ
นะครับนี่คือส่วนแรกนะครับส่วนที่2ก็คือกรณีที่เจ้าของที่ดินนะครับแล้วก็อยากพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แต่ว่าไม่รู้จะไปพัฒนายังไง
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ คือมีทุนนะครับมีทุนด้วยอยากพัฒนาโครงการนะครับก็มาจอยในรูปแบบของเป็นรูปแบบการเป็นนักลงทุน
ครับ อ่าครับผม
นะครับโดย Happy นะครับจะเป็น chain ในการรับบริหารโครงการให้
อ่า
คอนเซปต์เหมือนการบริหารโครงการโรงแรมนะครับที่เป็น chain การบริหารโรงแรม
ครับ
แต่เปลี่ยนการบริหารโรงแรม มาเป็นการบริหารโกดังแทน
ครับผม
โดยรูปแบบก็คือทางนักลงทุนและเจ้าของที่ดินนะครับลงทุนทั้งหมดนะครับลงทุนค่าก่อสร้างสาธารณูปโภคนะครับทาง Happy Real Estate นะครับเราก็จะพัฒนาเขียนผังวางแบบนะครับทุกอย่างนะครับหาผู้เช่าเก็บค่าเช่าติดตามหนี้
อ่าฮะ อ่า
นะครับ ทุกอย่างกระบวนการทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการเข้าร่วมจอยกันนะครับ
ครับก็จะคล้ายๆกับ chain โรงแรมอย่างที่พี่
คล้ายๆกับเชนโรงแรมถูกต้อง
เฉลิมบอกเลยใช่ไหมครับก็คือแค่เอาเงินลงทุนไปที่เหลือทาง
ใช่ครับ
Happy จัดการบริหาร management ให้หมดเลย
ถูกต้องครับ management ให้ครับบริหารพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ จนมีผู้เช่า
ครับ
นะครับแล้วหลังจากมีผู้เช่าปั๊บเนี่ยเราก็เริ่มสร้าง
อ่า
นะครับคอนเซ็ปต์เป็นลักษณะอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าการก่อสร้างเราเนี่ยเราใช้ระยะเวลาการก่อสร้างประมาณ2เดือนนะ
สั้นมากเลยนะครับถือว่าสั้นมาก
ใช่ดังนั้นการพัฒนาโครงการของนักลงทุนเนี่ยก็ค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่าหลังจากได้ลูกค้าเท่านั้นเราถึงจะสร้าง
ครับ ครับ
ทีนี้การพัฒนาโครงการของเราเนี่ยโดยรูปแบบการ Happy Real Estate เนี่ยเราไม่ได้พัฒนาโครงการทั้งหมด
ครับ
เต็มพื้นที่นะครับวิธีการเนี่ยเราค่อยค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
มีลูกค้าหนึ่งหลังนะครับเราก็สร้างหนึ่งหลังสองหลังเราสร้างสองหลังดังนั้นในการลงทุนรูปแบบของนักลงทุนเนี่ยก็จะสบายใจหน่อย
ครับ
ว่า ใช้เงินลงทุนเริ่มต้นไม่เยอะ
ครับ
นะครับส่วนขนาดที่ดินที่จะร่วมพัฒนาโครงการด้วยกันเนี่ยนะครับอย่างน้อยประมาณสัก3ไร่
ครับ
นะครับต้องเป็นที่ดินที่ปลอด ปลอดจำนอง
ครับ
นะครับเป็นที่ดินที่ปลอดจำนองแล้วก็ อย่างน้อยประมาณ3ไร่นะครับพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลตัวนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับอย่างที่2ก็คือกรณีลงทุน
ครับ อ่า
นะครับลงทุนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องเหมือนเดิมก็อย่างน้อยต้องมีประมาณสัก3ไร่นะครับเงินลงทุนขั้นต่ำเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยอย่างน้อยต้องมีประมาณสักเริ่มต้นนะสัก3ล้านก็เริ่มธุรกิจได้ละใช่
ครับ 3 ล้าน อันนี้คือธุรกิจโกดังหรือว่า
โกดังให้เช่าโกดังให้เช่าใช่ใช่ใช่ก็รูปแบบก็คือทางนักลงทุนเนี่ยนะฮะก็จะสั่งสร้างกับแฮปปี้
เริ่มโกดังได้เลย3 ล้านบาทครับ ครับ
นะครับแฮปปี้ก็บริหารจัดการวางผังขออนุญาตนะครับหาลูกค้ามาให้ท่านเช่านะครับเมื่อมีลูกค้าเช่าแล้วเนี่ยนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากผู้เช่าเนี่ยนะครับนักลงทุนก็จะเป็นคนเก็บ
ครับผม
ตัวนักลงทุนเองนะครับก็จะจ่าย ผลตอบแทนเป็นรูปแบบของค่าบริหารค่าการตลาดให้นะครับ
อ่า ครับผม
ถ้าไม่มีรายได้ก็ยังไม่ต้องจ่าย นี่คือเงินลงทุนนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือสำหรับท่านที่สนใจเรื่องธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
อืม ครับ
อยากลงทุนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อยากทำอสังหาริมทรัพย์เพื่อขาย
ครับ
อยากอยู่เข้ามาอยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์แต่ว่าขาดเงินทุน
ครับ
ขนาด ปริมาณมากนะครับก็เข้ามาเป็น
ครับผม
partner ในรูปแบบของแฟรนไชส์เราได้
ครับ
นะครับโดยรูปแบบเรารับสมัครเป็นรูปแบบ sub dealer
อ่าฮะ
นะครับกับ dealer นะครับต้องบอกว่าค่าแฟรนไชส์เนี่ยก็ไม่ได้สูงเหมือนแฟรนไชส์ในท้องตลาดนะครับซึ่งแฟรนไชส์ในท้องตลาดที่เรามีอยู่หลายๆแฟรนไชส์ที่เป็นแฟรนไชส์อสังหาเนี่ยอย่างน้อยก็หลักประมาณสัก
ครับ
3-4 แสนขึ้นไป
หลักหลายแสนขึ้น
หลักหลายแสนขึ้นนะครับแต่ของเราต้องบอกว่าหลักหมื่นนะฮะต้องบอกว่าหลักหมื่นก็
โอ้โหหลักหมื่นเลยล่ะครับ
ใช่ก็หลักหมื่นนะฮะก็สนใจใครสนใจก็สอบถามทางวิดีโอนี้ได้นะครับหรือไม่งั้นก็ลองคลิกดูนะครับ
โอ้โห
Happy Franchise นะครับเข้ามาคุยรายละเอียดกันก่อนนะครับเรามีหลายตำแหน่งนะครับแต่
นะครับ มีก็คือพูดง่ายๆว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องมีที่ดินถึงจะสามารถมาเป็น partner มาร่วมงานกันได้
ถูกต้องครับ
อยากเป็นเจ้าของแฟรนไชส์อยากเป็น sub-dealer อยากเป็นผู้ร่วมทุนอยากเป็นนักลงทุนแทบจะทุกภาคส่วนเนี่ยสามารถเข้ามาติดต่อกับทาง
dealer ได้ครับ
Happy ได้นะครับมาพูดคุยกันได้เนาะ
ได้ครับผมถูกต้องเข้ามาคุยกันก่อนครับถูกต้องก็ฝากถึงท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจ ธุรกิจก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์นะครับ Happy Franchise เนี่ยเราก็เปิดรับนะครับ ทุกท่านนะครับเข้าร่วมจอยธุรกิจกันไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของนักลงทุนที่มาพัฒนาโครงการแล้วก็ให้ทางเราช่วยบริหารจัดการให้หรือแม้แต่ท่านที่สนใจธุรกิจก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์นะครับที่เป็นรูปแบบแฟรนไชส์นะครับก็สามารถติดต่อเราได้นะครับผ่าน
ครับ
Line ID @happyfranchise หรือว่าติดต่อ คนที่ให้วิดีโอนี้กับท่านก็ได้นะครับ
นะครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับต้องขอบคุณพี่เฉลิมมากๆนะครับที่มาให้ข้อมูลกับเรานะฮะในวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ